ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณ
ดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วครับอีกไม่กี่วันแล้ว ครัวคุณต๋อย
ยกทัพบุกเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สิบ กันยายนครับ
ก็ต้องบอกว่ารวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังมากมายและที่สำคัญครัวคุณต๋อย Selected ก็มีให้ชมนะครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยนี่เป็นครั้งแรก
ที่เราจะไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่
ใช่เราไม่เคยยกทัพไปที่นั่นเลย
ครั้งแรกเลย
อาครับ
ครับ
อารู้ไหมครับว่า จริงๆแล้วหนูเข้าวงการมาเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ยัง หนูเป็นคนที่ผูกพันกับจังหวัดนี้พอสมควร
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเกิดเปรียบเสมือนบ้านเกิดอา
เออทำไมอ่ะ
เพราะตอนที่หนูออกอัลบั้มเจ้าจ๋าคุณผู้ชม
อืม
ก็พ่อจูพ่อจูเลียมกิ่งทอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อยู่นครศรีธรรมราช
อ๋อ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็ยกเพลงเจ๋าจ๋าของสาริกากิ่งทองเนี่ยให้กับหนูร้อง
โอ้โห
คนนครศรีธรรมราชบอกเลยว่ารักหนูมากๆครับแล้วหนูก็รักคนนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ
ขอบคุณจริงๆนะครับแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะเจอกันแล้วนะครับอีกไม่กี่วันแล้วอย่าพลาดนะครับเราไปครั้งแรกแล้วเราก็มีความเต็มที่เต็มใจเอา
โอ้ครั้งแรกของเราด้วย
ใช่ฮะ
ของอร่อยๆไปฝากท่านอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับส่วนในรายการของเราในวันนี้ไม่ต้องพูดเลยนะครับ
โอ้โหวันนี้
พลาดไม่ได้
ความจริงอีกหลายวันมากนะครับกว่าจะถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเวลาที่เราบอกใกล้ๆแล้วมันผิดพลาดครับ
มันมันมันเป็นฉุกละหุก
มันมันฉุกละ
เขาเตรียมไม่ทัน
ใช่เตรียมไม่ทันหรือบางทีไปซื้อแล้วแล้วก็อาจจะซื้อแล้วไม่ได้อย่างใจ
ไม่มี
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าในเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่จะมาถึงเนี่ยผมแนะนำที่นี่และแนะนำมาทุกปีด้วย
ทุกปีเลย
นั่นคือภัตตาคารเชียงกรีล่า
อ่า
วันนี้เราจะมีขนมไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งมีไส้มากมายนะคุณผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่นะครับ
นี่นะมีโง่ยิง
นี่มีโง่ยิงนะครับมีลูกบัวมีหมอนทองทุเรียนนะครับ
ลูกบัว หมอนทอง
และปีนี้ก็จะมีสองไส้ใหม่ออกมานะครับที่อยู่ในมือสองไส้ใหม่อยู่ในมือคุณโก้อันนู้นก่อนสี
เฮ้ยสองไส้ใหม่
อินทผลัมกับชาเขียวนะฮะนี่ชา
เขียวๆอินทผลัมจะเป็นอินทผลัมผสมกับแมคคาเดเมียนะฮะ
นี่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 
ส่วนชาเขียวที่เชียงกะลีล่าเขาบอกว่าวันนี้ปีนี้ใส่พิตาชิโอเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่อยู่ตรงไหนดูอยู่โทรศัพท์
เฮ้ยคุณจะให้เลยเหรอ
โทรศัพท์คว้าติดมือไว้ก่อนโทรศัพท์โทรศัพท์
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาติดมือไว้ก่อนเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
วันนี้เรา
อยู่แล้วอยู่
อยู่ไหน
จะมี
อยู่ไหนโอเค
แล้ว
วันนี้เราจะมีการแจกสิบชุดแต่ยังไม่บอกว่าตอนไหนอ่า
แจกให้ท่านผู้ชมทางบ้านแต่ก่อนที่เราจะแจกจริงๆเราต้องบอกซะก่อนว่าถ้าเกิดว่าท่านจะไปดูซื้อหาได้ไงบ้าง
ซื้อ ครับวันนี้เราจะมี gift set มาสองชุดด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับมีชุด A กับชุด B นะครับชุด A เนี่ยจะเป็น Special Gift Set สี่ชิ้นด้วยกันขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษสีชมพูแบบนี้สวยเลย
นี่ นี่เลย
สวยจริงสวยจริงคุณผู้ชมครับสีชมพูอ่อนสวยเลยนะครับ ข้างในของชุด A นะครับก็จะเป็นหมอนทองไข่เนี่ยสองชิ้นด้วยกัน
อ๋อ
และมีโง่ยิงไข่หนึ่งชิ้น
ครับ
แล้วก็ลูกบัวไข่อีกหนึ่งชิ้นราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สี่ชิ้นนี่เหรอ
ใช่ครับ
กล่องแบบนี้เหรอ
กล่องแบบนี้สวยๆแบบนี้
เฮ้ยถูก
ห้าเก้าเก้า
ถูกมาก
แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งเป็นเซต B ครับ
ครับ
อันนี้เป็น Special Gift Set สี่ชิ้นเช่นกันขนาดเท่ากันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมบรรจุในกล่องกระดาษสีชมพูเหมือนกันต่างกันที่ไส้ครับ
ครับ
อ่า
อ๋อ
ในเซต B จะประกอบไปด้วยหมอนทองไข่หนึ่ง โงยิงไข่หนึ่ง
อืม
ลูกบัวไข่หนึ่ง
อืม
และอินทผลัมแมคคาเดเมียซึ่งเป็นรสใหม่อีกหนึ่งลูก
อ๋อ
ในราคาห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทครับ
เลือกได้เนี่ยแบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้คุณผู้ชมเลือกแบบไหนก็ได้นี่และเนี่ยครับที่เชียงกาลีล่าเขาจะทำใหม่อยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของกล่องที่เขาใช้เงี้ยจะเปลี่ยนทุกครั้งทำทุกครั้งเลย
อ่า
นะครับเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยแต่วันนี้ครับก็จะมีมาแจกคุณผู้ชมทางบ้านสิบชุดด้วยกัน
อ๋อ
ไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่เป็นแบบนี้เลยครับ
นี่อะไรนะ
ในชุดที่จะแจกคุณผู้ชมทั้งหมดสิบชุด
อะไรนะ
แจก
ยังไงอ่ะ
ประกอบไปด้วย Special Gift Set สี่ชิ้น
อ่า
ในชุด B นะครับขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งกล่อง
อ่า นี่
มีขนมชาววังหนึ่งกล่อง
สอง
มีขนมไหว้พระจันทร์บรรจุกล่องเหล็กขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมมีสี่ชิ้นอีกหนึ่งกล่อง
ครับ
และขนมไหว้พระจันทร์บรรจุกล่องเหล็กขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมมีสองชิ้นอีกหนึ่งกล่อง
สาม โอ้โห
ทั้งหมดนี้นะครับ
มูลค่ารวม
ทั้งหมด
สองพัน บาท
ชุดละ สองพัน บาท
ชุดละสอง
ใช่
แล้วแจกทั้งหมดคุณผู้ชมสิบชุดมูลค่ารวมวันนี้ที่แจกคือ
พันบาท
สองหมื่น
สองหมื่น บาท
โอ้โห
แต่ว่าก่อนจะแจกท่านหยิบโทรศัพท์รอไว้ก่อนยังไม่บอกเบอร์แต่บอกตรงนี้ก่อนเลยว่าจริงๆถ้าท่านจะซื้อ
ยังยังไม่บอกเลย
ไหว้เอง
ครับ
หรือซื้อให้ตัวเองอันนี้คือความอร่อยสุดๆแล้วท่านจะซื้อไปให้กับใครคนที่ท่านรักคนที่ท่าน
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
เคารพผมการันตีได้
ชอบแน่นอน
โอ้โห
ว่าไม่มีคำว่าพลาด
สวยมาก
ไม่มีคำว่าพลาดดูความสวยสิแล้วดูเขาทำกล่องดิ
สวยมากสวยมาก นี่นี่นี่เนี่ย
นี่เอา
อันนั้นชุดใหญ่อันนี้นี่นี่นี่ก็เป็นแบบนี้อีก
นี่นี่ นี่
สวยมาก
ดูดิ
แน่นหนามาก
อ๋อ
นี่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 
ถ้าอ๋ออะไรนะท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าอร่อยหรือเปล่าอันนี้ผมก็สามารถทานให้
โอ้ย
กินแล้ว
ดูได้เลยนะ
หมอนทองหมอนทองอยู่นี่หมอน
ครับผมกินแล้ว
ผม
ทองอยู่นี่
ผมผมผมต้องลูกบัวฮะผมลูกบัว
อ๋ออาต่อยกินบัวอาต่อยกินลูกบัว
อืม
คุณผู้ชมเตรียมนะครับวันนี้เราแจกทั้งหมดสิบชุดด้วยกันนี่คือเป็นขนมไหว้พระจันทร์ของทางเชียงกะลีล่ามีจำหน่ายสองเซตด้วยกันนะครับเซต
อืม
A กับเซต B นะครับในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทในกล่องสีชมพูแบบนี้นะครับแต่วันนี้ที่แจกคุณผู้ชมทางบ้านสิบชุดด้วยกัน
ครับ
อืม
มูลค่าชุดละ สองพัน บาท
พร้อม
อืม
สิบชุดมูลค่ารวม
ไหม
สองหมื่น บาท
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไม่คุณผู้ชมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โทรศัพท์เอามาติดมือให้ดี
ท่านจะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ผมบอกก่อนเลยว่าอร่อยมาก
เอานะ
อืม
โทรศัพท์เตรียมนะโอเคนะ
อืมอืม อืม
ถ้าพร้อมแล้วเบอร์ขึ้นปั๊บโทรปุ๊บเลยนะ
สิบสายแรกเท่านั้น
พร้อมแล้วเบอร์มาครับ
อ่า
นี่
สิบสายแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับ ของที่ระลึกจากภัตตาคารเชียงกะลีล่านะครับเป็นขนมไหว้พระจันทร์บรรจุกล่องต่างๆสิบชุดแบบนี้
แต่คนไหน
นี่ฟรีจริงๆนะ
คนไหนไม่ได้ไม่เป็นไรไปที่เชียงรีล่า
อืมอืม
ไปซื้อเอา
ใช่ครับ
ไปได้เลย
ไปได้เลยครับสั่งได้ทุกสาขานะครับย้ำเลยนะครับทุกสาขาของเชียงกะลีล่าได้เลยจะมีขนมไหว้พระจันทร์แบบอร่อยอร่อยและกล่องสวยๆแบบนี้
เดี๋ยวนี้สั่งเยอะๆมี Delivery
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของก่อนเจ้าของมาเองด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของก็ head chef กับเชฟทั้งคู่
นี่นี่ถ้าเกิด Delivery ได้ไหมส่งให้ไหม
ได้ครับผม
ส่งถึงบ้านอีกต่างหาก
เดี๋ยวนี้มีการส่งถึงบ้านแล้ว
ไม่ต้องห่วงสั่งไปเลยฮัลโหลฉันจะเอาเท่านี้เท่านี้นะ
โอ้สบายเชียงกะลี
อ่า
ได้เลย
ล่าส่งไปเลยครับ
อย่าพลาด
คือถ้าถ้าถ้าสั่งไม่ถึงแปดตันเนี่ยอย่าบอกเลยได้
ไม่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 เป็นไรครับไม่ต้องไม่ต้องถึงแปดตันไม่ต้องนะไม่ต้องนะฮะ
โอ้โหเชฟบอก
สั่งได้เลยครับที่เชียงรีล่าทุกสาขาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช
ครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วอีกไม่กี่วัน
ครับ
ครับ
และนี่เองก็คือเชียงรีล่าที่มอบให้กับท่านขนมไหว้พระจันทร์ที่สุดยอดที่สุด
สวยมาก
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กะเพราถาดหมูกรอบคั่วโบราณครับ
รสชาติจัดจ้าน
โอ้อร่อย
ถือว่าเป็นกะเพราหมูกรอบที่หลายๆคนใฝ่ฝันถึง
อร่อยแล้วมีความสุขมากๆครับ
ใช่ฮะถ้าคุณห่ออยากได้ถาดกลับบ้านได้ครับ สองพันห้าร้อย
ครัวคุณต๋อย